ไว้
สี่คนสี่คน
ไว้ผมจะล้มเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดักหน่อยนะ
มาฝั่งเดียวเลยสี่คนเลยฝั่งนั้นไม่ได้ผลเพราะว่ามันวิ่งมามันจะไปฝั่งนั้นก่อน
ดักไหนอะพี่
นั่งสองคนนั่งสองคนยืนสองคน มันมาแล้วรอรอรอ รอนิ่ง บอท โอ้ย <laughs> รอรอรอเดี๋ยวมันก็มา
บอด
<laughs> ไอ้ มึงเจอกูดักแน่ไอ้สัสใครด่าแทนพวกเรามึงเจอแน่
บอดบอดโคตรไหวอ่ะ
<laughs>
พี่พี่วิ่งมานั่งกันเป็นบอยแบนด์เลยอะ มาดินั่งกันเป็นบอย
วิ่งมาเจอบอยแบนด์อะบอยแบนด์บอยแบนด์แบบแท้จริง
แต่ถ้าเองขยับอะเองไฟลูกเดียวอะหมดตีไอ้สัสลูกเกี้ยงลูกเดียวหมดตี
เรียกไฟลูกเดียวหมดตี
รอให้มันวิ่งลงมาจนถึงที่สุดแล้วสามตัวเนี่ยวิ่งมายิงมาเลย เฮ้ยมันมาลูกมันมาไอ้เหี้ย
ด้านหลังพี่ ขอหน่อยค่ะ
ไอ้เหี้ยหลังมามึงไม่ดูหลังกันเลยชุบชุบ มึงไม่ดูหลังกันเลยมึงเล่นยังไงเนี่ย
เออ
มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้คน
ไอ้เกื้อไอ้เกื้อดูหลังไอ้เกื้อดูหลัง
เอ่อสองคน มันลงมามันลงมาหนูไปอยู่ฝั่งนู้น
ผมไม่ได้ใส่
ไอ้เกื้อ
สองคน
หูฟังพี่
ดูหลัง ล่วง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 
ผมด้วย เปิดมาแล้ว
ขอบแดง
เก็บยัง แบกเก็บ
โอ้ย ยังยังไม่ได้เก็บ
เก็บสิ
แล้วมันมีกระสุนเรียววาวเจ็ดร้อยอยู่ตรงไหนพี่
เก็บเก็บเร็วๆลงมา
มันมีกระสุน
ใครก็ได้ใครก็ได้ล็อกล็อกล็อก
เข้าบ้านสามคนเลย
ล็อกแล้วกูแล้วเรากับพี่หยงจะขึ้นไป
เอ็งเข้าบ้านบันไดกลางสามคนเลย
เฮ้ยมันอยู่ด้านบน
โอ้
ขึ้นบันไดสามคนเลย
ดีว่าพี่หยง
บันไดกลางบ้านไง
แค่สอง
ขึ้นไปตรงกลางเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นขอบให้
ก็ได้แค่สาม
ไปเลยแปะ
พี่หยง
เอา
ขึ้นบันได
สองหนึ่ง
เอ๊ะ
ถอยไม่ได้ก็เพราะ
กลางเดี๋ยว
เอ๊ะ
ไอ้เกลือไอ้เกลือมึงถอยไหม ไอ้เกลือมึงลงไป
ขึ้นบันไดกลาง
เสียงเท้าเต็มเลย
เดี๋ยวพี่หยงปีนบันไดนี้ให้ขึ้นบันไดกลางสาม
ไอ้คน
ขึ้นไปดังกลาง
คนนะ
เจอแล้วพี่หนึ่งตัว
ไอเกียรัต
เอ๊ะตัวอีกตัวตรง นั้น
Watch out!
ขึ้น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  เจ็บเจ็บเจ็บ
ลงมาด้านล่าง
โดดไปแล้ว
มันอยู่ในรถไฟอยู่ในรถไฟเข้าไปยัดมา หน่อยเข้าไปยัดมาเลยสองคน
Watch out!
เข้าไปยัดมาเลย อยู่ในรถไฟอยู่ในรถไฟ มันวิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้วอยู่ตรงแมคโคร ไปเก็บของ
โอ้
ไอ้เหี้ยอู
ดี้
I got supplies.
โอ้
ลูกน้องทำได้ดี
อะไรบ้าง
สูตรเดิมสูตรเดิม ไปชั้นสอง
ไม่ไม่เอาไม่เอาสูตรสูตรเดิม
ชิดซ้าย ชิดซ้าย
วิ่งเข้าชาร์จเลย
ชิดซ้ายชิดซ้ายไม่ต้องยิงหมาชิดซ้าย ชิดซ้ายซ้ายอยู่นี่ ไม่ต้องยิงหมาวิ่งมา
อุ้ย
โอ้โหโอ้ โอ้โอ้โอ้กระตุกอย่างแรงเลย
ฟาร์มอีกสักนิดสักหน่อย
ไม่ต้องฟาร์ม
โดนหมาแท้ตายอ่ะ
เฮ้ยการ์ดดำการ์ดดำมานี่
เนี่ยด้านล่างด้านล่าง ให้ให้ผมไปฝั่งนู้นเลยว่าพี่หยง หรือว่าหรือว่าขึ้นเลย
ขึ้นมาตามมาตามมาตามมา
สวยไป เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอสัตว์หมด
สวยพี่หยง
ลูกพี่มึงนะเนี่ยบอกเลย
ชุบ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 
ไอ้เกลือชุบลูกพี่จะไปหาสโมก
ชุบเลยพี่ชุบเลย พี่การ์ดดำมันอยู่ตรงไหนวะผมจะลงไปเปิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชั้นล่างเลยชั้นล่างเลยสุดอ่ะ
Thank you.
พี่โย ไหนได้อะไรขอดูหน่อย
ชั้นล่างสุดเลยเกลือ กาดำอ่ะ
มึงก็แย่งของลูกพี่มึงหมดเลยเนาะไอ้เหี้ยกูไม่ได้อะไรเลยของแดงเนี่ยเก็บไป อยากได้ก็เก็บไป เก็บไปสิไอ้เหี้ย
อืม
พี่โยพาผมไปเปิดการ์ดดำเลยดิ
เก็บไป มาเก็บไปให้หมดสิ
ฮะ อันนั้น
อย่าบังคับน้องอย่าว่าน้องน้องเป็นคนใจดี
อื
น้องเป็นคนใจดี
ใจดีเก็บเก็บของลูกพี่บอกใจดีบอกน้องว่ากูใจดีเก็บของลูกพี่เกลี้ยงเลยของแดงกูได้ของม่วงแทน
เชื่อมใจไอ้เกลือ สภาพไอ้เกลือไอ้เกลือไม่อยากพูดเลยไอ้เกลือ
เออ ได้ของม่วงแทน เออ ของแดงน้องเก็บกูได้ของม่วง
เนี่ยเนี่ยมึงเปิด
อ้าวการ์ดดำ
อืม
ห้องดำแล้วก็แล้วก็เอาของ
วะการ์ดดำมันเปิดไปแล้วอะพี่เสียดายจุง
มันรักกูมาก อืม
การ์ดดำมันเปิด
แต่
ลูกพี่ตึงไหมอวยลูกพี่หน่อยลูก
รักกี้
ใช่ผมรักพี่มากเลย
ลูกพี่ตึงไหม เก็บ
ตึง
พี่
สองเลย
จ้า
โคตรตึงเลยลูกพี่สุดๆลูกพี่ลูกพี่โคตรสุด
นะ
เอาเอ่อทางออกเราอยู่สั้นก็ได้เอ้ย
เออ
เราอยู่ยาวพี่ทางออกยาวเลยทางออกยาว
สั้น ก็ยาวยาวยาว
ยาวยาว
ยาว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 
ออกยาวออกยาว เข้า
ยาวอุ้ยนั่นไง
เอา
มันอยู่ไหนอะเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไหนอะ โอ้
กี่ตัว
หนึ่งตัวมันยิงมาจากไหนไม่รู้รายงานแป๊บ
อยู่ไหน
ไม่รู้ ไอ้เหี้ย
ตรงไหนอ่ะ
มันยิงยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
มันเก็บ
ผมก็หาไม่เจอ
เนี่ยคือ ไม่ คือมันมันไม่มีไหมพี่แถวแถวเนี้ย
อยู่บนบ้านเปล่า
ด้านหน้าผมมันไม่มี
เกลืออย่าเพิ่งสู้
ชิบหายแล้วไอ้สัส ไอ้เกลือไอ้เกลือหมายิงหมาก่อนไอ้เกลือ
ผมเจอแล้วผมเจอ ผมเจอตัวละ
อยู่ไหน
ต้องตาย ไหนไหนไหน
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
หลังกำแพงไอ้เหี้ย
อืมไม่โดน
เก็บของคุณนอนอ่ะ อีกลูกนึงเกลืออีกอีกอีกลูกนึง
I need consumables.
หมดแล้วดิ
ไม่มี โอ้ยเหี้ย
Help เอ้า
เชี่ย
โป้ยังโหดอ่ะ
เฮีย เอินโป
รายงานเลยรายงานรายงาน
รายงานแล้ว
ไอสัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เฮียโปกระจอกชิบหาย
กระจอกไอ้เหี้ย
เฮียตายตายด้วยพี่หยงขอขอบอกเลยว่าเฮียใครใครตายเพราะพี่หยงเนี่ยขอบอกไปเลยนะ อืม จ้ะ
กระจอกจัดอืม
พี่หยงพี่หยงพี่หยงกล่องกล่องผมอยู่เนี่ย
โอ้โหไอสัตว์เลยทองสามแท่งไอ้เหี้ย
กล่องผมอยู่ในรถไฟอะพี่ไปดูให้หน่อย
เฮียพี่หยงเอาเลยพี่หยงตอกสดๆเลย
ไอ้เหี้ย
พี่หยงตอกสดๆพี่หยงตอกสดๆเลยพี่หยง
ไอ้สัตว์
ตอกสดๆเลยตอกสด
ไอ้เหี้ย
ตอกสดๆเลยพี่หยง
มันไปเปิดยังไงมันมีการ์ดดำด้วยห้องการ์ดดำมันเปิดยัง
ผมเอาใจช่วยพี่ตอกสดๆเลย เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยัง เออเปิดแล้วว่ะ
เอายางเหรอ
พี่หยงพี่หยง มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วผมวิ่งไปดูมาพี่หยงไปดูศพผมให้หน่อยดีไม่ได้ตกมั่ง
โอเค อือหือ ไอ้เปี้ยมึงอ่ะมึงไม่ตึงไม่มึงไม่ได้ตึงจริง
ดูดูดูศพผมด้วยพี่หยงดูศพผมด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ใจเย็น
อะไรแม่ อืม
คนไทยปะวะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่
กระจอก
ไม่รัสเซียพี่รัสเซีย
ศพเองอยู่ไหน
ถ้าคนไทยถ้าคนไทยตึงกว่านี้
ศพ ศพผมอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ศพไอ้เกลือศพไอ้เกลืออยู่ในในตู้คอนเทนเนอร์ศพผมอยู่ที่โล่ง
หวยเอ้ย แต่ละศพ
ทำไมอะ ของผมมีอะไรตกมั่งวะพี่
เยอะเลย กูจะเก็บยังไงกลับ
อะไรอะ
ของแดง
mark อะไร mark ให้ดูหน่อยพี่ mark ให้ดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ของแดง ด็อกแดก
มี เอ เค มี
แปะ เก็บไม่ได้แล้วอ่ะแปะ
กล่องผมตกด้วยเหรอ
ๆหืม
ศพแปะอยู่ไหน
โอ
แปะศพแปะอ้ยู่ไหน
แล้วศพศพศพผมอยู่นี่อยู่อยู่ตรงกลางอ่ะไอไอนั่นเลยไอด้านหน้าด้านหน้าพี่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นนะ
มันเก็บศพเองยัง
ไม่รู้อ่ะนั่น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 
มึงวิ่งไปยังไงให้มันยิงวะมันแอบตรงไหน
นั่นนั่นนั่นเลยนั่นเลย
เฮียเอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่หมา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 
มันแอบ
ไม่มีขนมปังเก็บด้วย
มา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 
โอ้โหแปะเอ้ย
ของผมแล้วตก
หมวกก็ดิ
หมวกอ๋อโอเค
พี่ของผมอะไรตกมั่งอะพี่
แปะเดี๋ยวหมวกพี่หยงเอาคืนให้พี่หยงไม่เก็บไปนะหมวก
ไปเกลือหมวกแดง
อือหือแปะเอ้ย
โอเคครับพี่
ผมของขายเต็มเลยเหรอพี่ หรือว่ามีเกาะตกด้วย
โอ้ยเหี้ย
พี่หยง
อะ
ของผมของผมของแดงเต็มกล่องหรือว่าของขายหรือว่าเกาะหก
แปะ เดี๋ยวพี่หยงเอาหมวกไปให้แล้วกันพี่หยงพี่หยงหรือว่าครูจะทิ้งของม่วงแล้วเก็บหมวกดีวะ
ด้วย
ไม่พี่หยงไม่มีตังไงจะเก็บของขายไงน่ะหมวกสองอันเลยอะ
อืมในในของผมมีของชมพูอยู่นะ
เก็บแล้ว หรือว่าเก็บหมวกวะ
โอเค
อือ
ไอ้เหี้ยกูน่าจะถวายพระคอตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาหมวกมาให้แล้ว
หยงกลับเลยพี่หยงคุ้มกว่ากลับเลย
โอ้
เดี๋ยวลองทิ้งหมวกดูสิว่า
พี่เอเคเอเคสุดที่รัก
ลองทิ้งหมวกแล้วแล้วเก็บของม่วงนี้จะได้เท่าไหร่
ไหม พี่หยงเอเคสุดที่รักผมตกเปล่า
ไม่ได้ เก็บหมวก ไม่เห็นนะ
ตกแน่นอนหยอกหยอก
แล้วแล้วแล้วขอตกมาพี่แล้วขอตกไหม
ไม่ตก เดี๋ยววิ่งไปดูอีกรอบนึงไม่รีบไม่รีบ
หมวก
มันมันทันอยู่
แล้วกระเป๋าตกไหมอ่ะ
ตก
ผมผมผมกลัวอะของผม
กระเป๋าไม่ตก
ยิ่งไม่มีเล่นอยู่ฮะกระเป๋าตกเหรอพี่
กระเป๋าไม่ตก ไม่ตก
เอากระเป๋าไม่ตก
โอ้โหพวกเองก็อู
ไม่มีอะไรตกเลย
้ ไม่เม ก็รีบกันจัง
อ๋อการ์ดดำการ์ดดำไม่ตกโอเคการ์ดดำผมก็โล่งใจแล้วการ์ดดำไม่ตก
ง่วง
เทพเจ้าตันหยงอ่ะมึงคิดดู
เปิด
พี่ตึงไหมน้อง
มือเผลอไปโดนกัน
ของม่วงแปดอันอ่ะ
ตึงดิ
ตึง
ไม่ได้เก็บ
พี่
ยาก
แปดกว่าอันสิบกว่าอันอ่ะ ล็อกแดกสิบอันอ่ะ
พี่หยงพี่หยงพี่หยงรีบกลับเลย เดี๋ยวโดนติ๋มยังไม่ติ๋มอีกเดี๋ยวโดนติ๋มยังไม่ติ๋มพี่ระวังด้วยเดี๋ยวโดนติ๋มยังไม่ติ๋ม
เองจะมีคนดักพี่อีกเหรอสองร้อยเนี่ย ถ้ามันจะดักกูอย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่หยงอย่าพูดพี่
นิวยอร์กอยู่พูดได้เป็นลาง
พี่เป็นไอดอลผมเลยนะผมผมรักพี่เหมือนพี่สาวแท้ๆเลยนะพี่
เอ้ยพี่หยงตึงขนาดนั้นเลยเหรอเกื้อเองเห็นสเต็ปการยิงพี่ปะล่ะ เก็บไปพี่หยงเก็บไปตั้งสี่คิวไม่เป็นไร
เห็นเห็นเห็น พี่พี่มีหมวกสอง มีหมวกสองใบเหรอขอหมวกใบหนึ่งหรือเปล่าหมวกหกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้
หนึ่งในนั้นคือหมวกอ้าย
<laughs> หาจริงเหรอ
อืม
พี่หยงพี่หยงรู้ไหมทำไมผมถึงมีความอดทนขนาดเนี้ย
มา
อ่าที่ผมไม่งอนพี่นะอย่างแรกอย่างแรกเลยคือ ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบไปเล่นสามแสนใช่ไหมล่ะผมก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าของถ้าของผมตกไปก็จะไม่มีเล่นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมไม่ขอของพี่เพราะผมเกรงใจ
อืม อืม อย่าไปเทรดของดันหนึ่งก่อน
แล้วที่ผม แล้วที่ผมไม่งอนพี่ก็คือเพราะว่า ผมกลัวพี่นี่ไง
เอ็มพวกเองรีบไปตุยไง
ผมกลัวพี่แบบหงุดหงิดไงโมโหอ่ะ
เอาตรงๆนะเราไม่รู้ว่ามีติ๋มดักไง